สวัสดีครับผมก็ J9 ครับวันนี้คุณก็อยู่ผมที่ J9 Channel นะครับผมวันนี้นะครับใครที่ประสบปัญหานะครับผมเครือข่ายของคุณนะครับขึ้นแค่ 2G 3G เนี่ยโอ้ทั้งที่ไปเปลี่ยนซิมมาใหม่เลยนะครับเครื่องก็ใหม่เอี่ยมรองรับ 4G นะครับวันนี้ผมมีวิธีนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีของผมนั้นนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่กำลังหาซื้อมือถืออยู่ตอนนี้นะครับอย่าลืมแวะมาที่ร้าน J9 ทุกสาขาใกล้บ้านคุณหรือสั่งซื้อออนไลน์ที่ LINE J9 Phone และ Facebook J9 Phone เรามีการส่งฟรีทั่วประเทศครับต้องพูดเร็วๆครับตรงนี้จำไว้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับมาซื้อมือถือที่ J9 นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่าตอนนี้ผมประสบปัญหาอยู่ว่ามือถือผมเนี่ยมันขึ้น 2G ซึ่งเน่ามากนะครับผมเห็นไหมฮะผมเปิดเน็ตเนี่ยผมเปิด YouTube เนี่ยอ่ะผมเปิดแล้วผมเปิดปึ๊บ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 จึ๊ก โอ้ย หมุนกันแบบกระจงกระจายไม่ดูมาแล้วนะครับเนี่ยครับของผมนะเป็นมือถือ Android นะครับที่ขึ้นแบบเพิ่งไปเปลี่ยนซิมมาเลยนะครับแต่ไม่รู้อะไรแบบโอ้โหแบบเล่นเน็ตไม่ได้ครับขึ้น 2G เอาไงอะขอตังค์แม่ซื้อเครื่องใหม่ได้ป่ะโอ้เซ็งเลย แต่อย่าเพิ่งเสียใจไปครับผมมันมีวิธีเช็คหรือวิธีแก้นะครับ ทำตามผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ กดเข้า setting ครับ หรือการตั้งค่าของเรานั่นเองในตัวเครื่องนะฮะแล้วทีนี้นะฮะหาคำว่าซิมการ์ดหรือเครือข่ายมือถือนะครับผมเห็นไหมครับของผมเนี่ยเปิด 4G Duo ทั้งคู่แต่ทำไมไม่เป็น 4G ไม่ยากครับผมกดไปที่ซิมจึ๊ก เปิดการใช้งานซิมเรียบร้อยแก้ไขซิมชื่อซิมการ์ดเรียบร้อยจุด APN เป็นอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับผมแต่ปัญหามันอยู่ที่ประเภทเครือข่ายที่ท่านเลือกใช้นะครับตรงนี้กดเข้าไปจึ๊ก เห็นไหมครับ มันเป็น 2G เท่านั้นอยู่นะครับผมทีนี้เราเจออย่างนี้เราทำไง ง่ายสิกด 4G สิกด 4G ครับผมเห็นไหมฮะกด 4G ข้างบนก็จะเป็น 4G บวกแล้ว เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้ จะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ทำไมจะไปเปลี่ยนซิมใหม่ทำไมกันล่ะครับ ทำตามผมดูคลิปนี้แล้วเอาไปทำตามนะครับผมง่ายๆบายก็ตี้นะฮะวันนี้นะครับผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับกับ J9 Channel อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับและกดแชร์ผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากท่านใดที่ประสบปัญหาสมาร์ทโฟนอยู่ไม่เข้าใจเหมือนเรื่องแบบเนี้ยคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์และจะนำคอมเมนต์ที่ประสบปัญหาจริงๆนะฮะเอามาทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ในวิธีที่ง่ายที่สุดยิ่งกว่าปอกกล้วยนะครับนั่นคือการตัดกล้วยนะครับผมตึบโป๊ะนะฮะวันนี้ผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย